สวัสดีค่ะ และทริปนี้เราก็มาอยู่กันที่ผาช่อจังหวัดเชียงใหม่ และที่นี่นะคะก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติธรณีแปรสันฐานค่ะ เริ่มต้นการเดินทางด้วยบันไดทางลงค่ะ ที่มีแต่ความชันและชันลงไปเรื่อยๆ เส้นทางที่นี่ถือว่าเดินง่ายเลยค่ะ เพราะว่ามีทางเดินที่ชัดเจนนะคะสำหรับผู้ที่สูงอายุนะคะ จะแนะนำให้นำรถไปจอดที่ลานจอดรถที่ 3 เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะแนบวิดีโอไว้ค่ะ หลังจากที่เราเจอบันไดทางลงเยอะๆ เราก็มาเจอบันไดทางขึ้นนะคะ ก็เลยขอเต้นให้กำลังใจตัวเองหน่อย
คนเราอะมันจะหาวิธีทรมานตัวเองอะได้ขนาดไหน ตี 3ขึ้นกิ่วแม่ปาน บ่าย 1ผาช่อ ฮัลโหล ฮัลโหล จ้า
ผ่านบันไดทางขึ้นนี้ไปก็จะพบกับจุดที่ 7 แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เดินกันบ้างพักกันบ้างค่ะ ส่วนจุดที่ 7 นี้นะคะก็คืออัศจรรย์ไม้เปาพืชอดทนและแข็งแกร่งค่ะ ด้านหน้าก็จะมีเนินนะคะ ให้เดินนิดหน่อยแต่อย่าเพิ่งท้อนะคะแหมหน้ามุ่ยไปหน่อยก็ต้องยิ้มนิดนึงไหมล่ะคะ อุตส่าห์เดินมาถึงที่แล้ว ด้านหน้านะคะก็จะเป็นวิวด้านบนของผาช่อ ซึ่งหากมองลงไปเนี่ยจะเห็นนะคะชั้นหินสลับกันไปมารูปร่างนะคะ แปลกตาทีเดียว ซึ่งจริงๆในความคิดเราผาช่อไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ แต่พอมาเจอของจริงเนี่ยสถานที่นี้นะคะเหมือนเป็นภูเขาอีกหนึ่งลูก แต่ลักษณะไม่เหมือนภูเขาทั่วไปตั้งตระหง่านอยู่ต้อนรับนักท่องเที่ยวเลยค่ะ โดยรวมแล้วบริเวณนี้ก็สมกับที่เขาเรียกว่าแกรนด์แคนยอนประเทศไทยนะคะ หลังจากดูวิวมุมสูงแล้วเราก็เดินลงบันไดนะคะ เพื่อที่จะไปถ่ายรูปด้านล่างค่ะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ที่นางแบบเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยมากนะคะ แต่วิวข้างหลังมันสวยจริงๆค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยพยายามหาจุดถ่ายรูปให้มันว้าวมากที่สุดค่ะ และหลังจากที่พวกเราถ่ายรูปกันแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกลับกันค่ะ ซึ่งทางกลับเนี่ยจะเป็นเส้นทางขนานกับขามานะคะ เพียงแต่ว่าทางกลับเนี่ยลักษณะทางเดินจะเป็นเหมือนล่องน้ำตามธรรมชาตินะคะ ลัดเลาะไปตามแนวนะคะ ไปเรื่อยๆเลย ซึ่งบริเวณนี้นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการมาเดินนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงค่ะ เพราะจะมีบางช่วงที่มันมีขนาดเล็กนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็เดินสำรวจตรวจตาไปเรื่อยๆค่ะ มองวิวทิวทัศน์และอ่านป้ายนะคะ ที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ บริเวณต่างๆ จะเห็นได้ว่าบริเวณรอบๆนะคะ จะเป็นวิวที่แปลกตาไม่เหมือนกับขามาค่ะ จุดนี้นะคะเรียกว่ากำแพงทรายแป้งค่ะ ซึ่งบริเวณด้านหน้าเนี่ยจะมีลักษณะกำแพงที่ผสมสีชมพูนะคะ แต่ว่าของจริงเนี่ยจะชมพูมากกว่าในวิดีโอที่เราถ่ายมาค่ะ และระหว่างนี้นะคะ พวกเราก็เดินดูนะคะ ลักษณะของหินแต่ละแบบนะคะ ซึ่งเกิดจากการกัดกร่อนตามธรรมชาติ และแต่ละแบบก็มีที่มาแตกต่างกันไปค่ะ ทางเดินจะค่อนข้างแคบแล้วนะคะ ผู้ที่มาเดินก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยค่ะ จุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่เกิดจากอิทธิพลของแรงลมค่ะ เมื่อลมพัดไปนะคะ ก็จะทำให้ตะกอนเนี่ยหลุดปลิวไป เหลือเพียงแท่นเสาหินนะคะ ที่มีความแข็งแรง ลักษณะก็จะคล้ายๆกับการเกิดผาช่อเลยค่ะ จุดนี้เรียกว่าประติมากรรมธรรมชาติหยาดฝนนะคะ จะเป็นทางลาดที่เกิดจากการถูกน้ำฝนชะล้างมาเป็นเวลานาน สังเกตได้จากก้อนหินนะคะ ที่อยู่แถวนี้จะมีลักษณะเป็นมน มีส่วนเว้าส่วนโค้งค่ะ และบริเวณนี้นะคะ เป็นลานจอดรถที่จะขอแนะนำให้ผู้สูงอายุนะคะ ที่ไม่สามารถเดินลงบันไดชันๆได้ มาจอดที่บริเวณนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้จะอยู่ไม่ไกลจากทางเข้านะคะ และยังเป็นจุดที่มีห้องน้ำไว้บริการด้วยค่ะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ